ก็แดงตอนนี้แดง30
เอามาน้อย
นี่ครับท่านผู้ชมก็สอบถามกับเจ้าของบ้านก็คือปลูกตั้งแต่20กว่าปีแล้วนะครับ
ๆโอ้ยเอามาไง
ตั้งแต่เป็นต้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ปลูกจนมันเจริญเติบโตขยายพันธุ์ออกมาเยอะนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยฟอร์มใหญ่นะครับ ก็ปลูกประดับต้นนี้จะปลูกไว้ใน ต้นขนุนนะครับนี่ครับขนุนที่ปลูกด้วยเมล็ดก็ค่อนข้าง ใหญ่โตสูงนะครับ นี่ สวยมากเลยนะครับนี่ครับ ก็เราหาชมในส่วนของ กระเช้าสีดาฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็จะปกติมันก็ เจริญเติบโตไม่ใช่กอใหญ่ขนาดนี้นะครับดูสิครับท่านผู้ชม นี่มันกอใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยครับปลูก20กว่าปีแล้วนะครับเนี่ยครับ โอ้สวยมากเลยนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ นี่ครับลักษณะการปลูกก็ปกติก็รดน้ำโดยใช้สายยางฉีดเข้าไปนะครับ นี่ครับ ต้นสมบูรณ์มากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้เราหาโอกาสชมแบบนี้ได้ยากมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ไม่มีนะครับปกติเราจะหาชมลักษณะต้นกระเช้าที่ฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวย แบบนี้ค่อนข้างยากนะครับพบได้น้อยนะครับเขาก็เลี้ยงค่อนข้างสมบูรณ์ข้างบนก็จะเป็น ข้าหลวงสวยมาก หาชมได้ยากนะครับวันนี้เราได้โอกาสมาถ่ายทำวิดีโอให้กับท่านผู้ชมนะครับในการเปิดโลกทัศน์ชม กระเช้าสีดาแล้วก็ต้นเฟิร์นที่ปลูกประดับบ้านไม้มงคล ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมครับ นี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชม แนวคิดในการปลูกไม้มงคลนะครับไม้ประดับนะครับในชุมชนพามาชมวิธีการปลูกแล้วก็การใช้ไม้ ประดับไม้มงคลตกแต่งบ้านนะครับเพื่อความร่มเย็นนะครับแล้วก็เป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับนี่ครับต้นแรก ที่ชาวบ้านปลูกนะครับก็คือ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ ลักษณะฟอร์มนี้ก็คือปลูกใส่ท่อวงกลมนะครับซึ่ง ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับที่นิยมปลูกใน บ้านนะครับข้างรั้วบ้านสร้างความเป็นสิริมงคลนะครับเป็นไม้มงคลเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์นะครับนี่ครับฟอร์มนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ค่อนข้างใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับใบของเขานะครับจะเป็นใบเป็น เส้นๆแบบนี้นะครับริ้วสวยเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับฟอร์มใหญ่แล้วก็ฟอร์มกอแน่นนะครับก็วิธีการปลูกก็คือใช้ดินร่วนนะครับขุยมะพร้าวแล้วก็ปุ๋ยนะครับก็จะเป็นปุ๋ยมูลสัตว์ก็คือปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะครับท่านผู้ชมก็ลักษณะฟอร์มนี้ก็คือปลูกประมาณได้ประมาณ1ปีแล้วนะครับค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรงนะครับฟอร์มนี้ก็ เจ้าของร้านก็ จำหน่ายนะครับก็ปลูกไว้ในหมู่บ้านนะครับก็พิกัดนี้อยู่ที่บ้านพิงพวยนะครับตำบลพิงพวยอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม ฟอร์มสวยมากเลยนะครับแล้วก็มาดูการจัดตกแต่งบ้านนะครับก็จะใช้กระถาง นะครับที่มีลักษณะ สีสันอย่างนี้อย่างเช่นที่เห็นนี่ก็คือเป็นกระถางนะครับที่มีลวดลายนะครับ ก็จะทำให้ เพิ่มมูลค่าของตัวไม้ประดับไม้มงคลนะครับ ก็จะมีด้านหลังก็จะเป็นข้าหลวงนี่ครับ ข้าหลวงตัวนี้ปลูกนานมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะครับ ก็ ขออนุญาตถ่ายมานะครับ เนี่ยครับ สวยมากเลยนะครับข้าหลวงนี่ปลูกหลายปีแล้วนะครับ หลายปีแล้วสวยมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะปลูกริมรั้วนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมี บ่อปลานะครับนี่ครับบ่อ ปลานะครับ เพิ่มสิริมงคลในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองเขามีความเชื่อว่าการมีโอ่งน้ำหรือมีบ่อปลาด้านหน้าก็คือ มีความเชื่อในเรื่องของการ รักเก็บเงินเก็บทองให้เงินไม่รั่วไหลนะครับ เป็นลักษณะความเชื่อนะครับนี่ครับ ก็จะมีปลาหางนกยุงนะครับ เลี้ยงไว้ป้องกัน การวางไข่ของ ยุงลายได้ด้วยนะครับเนี่ยครับแล้วก็จะมี พืชน้ำนะครับ แล้วก็จะมีใต้น้ำก็จะมีแหนนะครับปลาหางนกยุงแล้วก็สลายหางกระรอก นะครับ แล้วก็จะมีไม้ประดับไม้มงคลนะครับ เศรษฐีวินสัน นี่ครับเศรษฐีวินสันก็จะมีด้วย นี่ครับ ก็ลักษณะการจัดตกแต่งนี่ครับ ก็จะมีไม้ประดับ ก็จะประดับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สวยมากเลยนะครับ ก็เป็นการผ่อนคลายนะครับ ให้ บ้านสดชื่นนะครับ ก็ต้นไม้นี้เขาก็จะปลูกแล้วก็จำหน่ายด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จำหน่ายด้วยนะครับ ก็มีหลากหลายพันธุ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ออมนะครับออมเงินเขาก็มีนะครับท่านผู้ชม ออมเงินแล้วก็ต้น คล้านะครับพืชตระกูลคล้านะครับ แล้วก็หน้าวัวแดงนะครับเนี่ยหน้าวัวแดง หรือกวักเงินกวักเงินกวักทองนะครับนี่ครับ หน้าวัวแดงนะครับ แล้วก็เสน่ห์จันทร์ที่เป็นกระแสมันก็มีจันทร์ครับนี่คือเสน่ห์จันทร์แดง ก็เอามาปลูกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเสน่ห์จันทร์แดงไม้มงคลเพิ่มความเสน่ห์ให้สิริมงคลให้กับผู้ที่ปลูกผู้อาศัยอยู่ในบ้านนะครับ ก็จะมีกวักเงินนะครับ ก็มีนะครับ นี่ครับเงินเต็มบ้านก็มีนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือไม้มงคลที่ปลูกไว้ในบ้านประดับนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือ เสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับเสน่ห์จันทร์โกเมน แล้วก็ฟอร์มนี้ก็คือ เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับต้นหนึ่งนะครับใหญ่มากเลยนะครับ ปลูกเป็นปีแล้วนะครับ ฟอร์มนี้ก็หลายบาทอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ 087-0711929 นะครับ ติดต่อคุณเพ็ญศรีนะครับ พิกัดบ้านอยู่ที่บ้านพิงพวยตำบลพิงพวยอำเภอศรีรัตนจังหวัดศรีสะเกษก็ อยากได้ ต้นไม้มงคลฟอร์มใหญ่ๆที่อยู่ในบ้านนะครับ ยกเอาไปเลยนะครับ ยกเอาไปทั้ง ทั้งกระถางนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ในคลิปวิดีโอนะครับ นี่คือ ก็ เป็นลักษณะการจัดตกแต่งบ้านนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาในคลิปวิดีโอนะครับ ก็นอกจากนี้ก็คือก็จะปลูกไม้มงคลนะครับ ริมรั้วตรงศาลพระภูมินะครับเนี่ยครับ ก็จะมีการนำไม้มงคลมาประดับเนี่ยครับ ลักษณะการจัดตกแต่งนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็จะมีต้นทับทิมสยามนะครับ ไม้มงคล อันนี้ก็คือต้นลักษณะของ ต้นทับทิมสยาม ซึ่งมีลักษณะเป็นสี ชมพูออกม่วงนะครับท่านผู้ชมสวยมากเลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มี ว่านชัยมงคลนะครับนี่ครับ ว่านชัยมงคลก็จะมีเป็นไม้มงคลที่ มีความเชื่อในเรื่องของ ทำให้คนที่อยู่ในบ้าน มีความรักความกลมเกลียว แล้วก็สร้างความอบอุ่นให้กับผู้ที่อยู่ในบ้าน นะครับนี่ครับแล้วก็จะมี บอนสีนะครับ นี่เจ้ากรุงไกรเซอร์นะครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็ฟอร์มนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็กลัดสีสวยมากเลยนะครับนี่ครับ เนี่ยครับเป็นฟอร์มกอสวยมากเลยนะครับ เนี่ยกัดสีเนี่ยครับเขาก็ขายอยู่นะครับท่านผู้ชม สนใจก็ติดต่อตามคลิปวิดีโอนะครับ ที่ขึ้นให้นะครับ จะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ก็ติดต่อมาได้ วันนี้เราพามาชมในส่วนของการนำไม้ประดับไม้มงคล นะครับ มาประดับตกแต่งบริเวณหน้าบ้านข้างบ้านข้างรั้วให้ดูสดชื่นนะครับ ว่าพามาชมในลักษณะของ ในชุมชนนะครับท่านผู้ชมครับ ในชุมชนหมู่บ้านที่เขา มีความชื่นชอบ แล้วก็นำไม้มงคลมาประดับตกแต่งบ้านนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของกล้วยไม้นี่ครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับกล้วยไม้ก็ออกดอกแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะการปลูกก็คือเขาจะปลูกใต้ต้นไม้ที่มีแสงรำไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต้น มังคุดต้นละมุดนะครับท่านผู้ชมดูสิครับ ต้นละมุดดกมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ดกมากเลย เนี่ยครับ ใต้ต้นละมุดก็จะเป็น พืชที่เจริญเติบโตในลักษณะของแสงลำไรนะครับท่านผู้ชม แสงลำไรเขาจะชอบแสงลำไรเนี่ยครับ แล้วก็จะมีเตยเงินเตยทองด้วยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ เตยเงินเตยทอง เขาบ้านนี้เขาจะปลูกในส่วนของเน้นไม้มงคล นะครับ แล้วก็ข้าหลวง เนี่ยครับเฟิร์นข้าหลวงนะครับท่านผู้ชม ฟอร์มใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ใบแบบโอ้โห เนี่ยครับ ดูลักษณะด้วยสายตาแล้ว น่าจะรัศมีความกว้างของ ต้นเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ2 เมตรนะครับท่านผู้ชมใหญ่มากแล้วก็สมบูรณ์มากแล้วก็ เข้มเขียวนะครับบ่งบอกถึงสุขภาพของต้นไม้ที่สมบูรณ์มากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับบริเวณหน้าบ้านนะครับ บ้านก็จะอยู่พิกัด พิงพวยนะครับ พิงพวยตำบลพิงพวยอำเภอศรีรัตนจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยครับบริเวณถนนหน้าบ้านนะครับถ้าท่านผู้ชมมาก็สอบถามมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้นะครับก็จะมีเขาก็จะจำหน่ายในส่วนของ ไม้มงคลฟอร์มกอใหญ่ถ้าท่านผู้ชมอยากได้เอาไปประดับบ้านประดับร้านอาหารประดับสวนนะครับหรือประดับโรงแรมนะครับก็ติดต่อมาได้ก็จะมีจำหน่ายเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของกระเช้าสีดาซึ่งค่อนข้างใหญ่แล้วก็สมบูรณ์นะครับอยู่ด้านหน้านะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกระเช้าสีดาเราพบไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ พืชตัวนี้ก็คือ จันผา เนี่ยครับอีกไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะครับที่นิยมนำมาปลูกนะครับก็คือจันผานี่เอง นี่ครับค่อนข้างฟอร์มแข็งแรงความสวยมากเลยนะครับนี่ครับ จันผาก็ถือได้ว่าเป็นไม้มงคลที่มีความ แข็งแรงอดทนแล้วก็ ยั่งยืนนะครับ ทนแล้งทนฝนนะครับเนี่ยครับ พืชนี้ค่อนข้างทนความแห้งแล้งนะครับ เจริญเติบโตได้ดีนะครับเพราะว่าจันผานี่คือปกติก็จะเกิดต้นกำเนิดก็คือเกิดบริเวณ ที่เป็นหน้าผานะครับหน้าผา ก็ประเทศไทยก็นำมาปลูกนะครับ จันผานะครับ แข็งแรงเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของ กระเช้าสีดานะครับ ไม้ที่ค่อนข้างที่มีราคาแล้วก็สมบูรณ์นะครับการขยายพันธุ์กระเช้าสีดาปกติก็ค่อนข้างขยายพันธุ์ได้ยากนะครับนี่ครับ ฟอร์มนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ฟอร์มใหญ่มากเลยนะครับก็ดูตั้งแต่ รวงใบที่แผ่ออกมาเหมือนหูกวางนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ก็ฟอร์มนี้ค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เขาค่อนข้างออกดอกแล้วนะครับนี่ท่านผู้ชม นี่ครับเป็นพืชในตระกูลเฟิร์นนะครับก็เกาะตามต้นไม้นะครับตอนนี้เขาเอามาเกาะไว้หลายปีแล้วนะครับ นี่ครับ ก็หลายๆคนก็มาขอ เอาไปทำพันธุ์ก็ไม่ออกลูกสักทีนะครับ เนี่ยครับเป็นฟอร์มกระเช้าสีดาแล้วก็มีเฟิร์นนะครับ เฟิร์นข้าหลวงนะครับ ใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับแล้วก็จะมีต้นกล้วยไม้ ที่ปลูกต้นนี้ก็คือเขาจะนำมาปลูกใน ต้นมะม่วงก็จะได้รับแสงรำไรแล้วก็ รดน้ำโดยการฉีดน้ำทุกวันนะครับต้นนี้ก็คือค่อนข้างมีอายุหลายปีแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมดูจากสายตาน่าจะประมาณ10กว่าปีขึ้นนะครับไม่ใช่น่าจะประมาณเกือบ20แล้วมั้งครับนี่ครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ก็อันนี้ก็คือดอกของเขา ก็จะเป็นในส่วนของสปอร์ เขาจะมีสปอร์นะครับลอยไปตามลมแล้วก็ไป เม็ดมันก็จะไป ตกตาม ก้านกิ่งของต้นไม้ใหญ่อาจจะมีการงอกสปอร์ขึ้นมานะครับ เป็นต้นใหม่นะครับนี่ครับเป็นพืชในตระกูลเฟิร์น สวยมากเลยนะครับนี่ครับมูลค่าค่อนข้างแพงเลยละครับนะครับท่านผู้ชม ฟอร์มใหญ่มากนะครับนี่ครับ ลักษณะการปลูกไม้ประดับต้นเฟิร์นนะครับ นี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับพิกัดก็อยู่บ้านพิงพวยนี่เองครับไม่ไกลวันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชมลักษณะการใช้ไม้มงคลไม้ประดับปลูกตกแต่งบ้านนะครับให้ น่าอยู่ให้ ร่มเย็นนะครับไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับกดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับเสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ